ครับตอนนี้ผมจะทำการ ทดลองกล้องนะครับ ผมจะทำการทดลองเสียบ จ่ายไฟกับ กล้องวงจรปิดนะครับ สามหกห้าพัดนะครับตัวนี้ นะครับ หลังจากที่ผมถอดนะครับ ต้องขออภัยนะครับตอนนี้ทำมือเดียวนะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ขาตั้งกล้องนะครับโอเคผมเสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับ มาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม มีอาการอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมนะครับ ตอนนี้ก็รออาการอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับไปที่ แอปนะครับ แอปพลิเคชัน นะครับ ว่ากล้องทำงานไหมนะตอนนี้ผมไปดูที่การตั้งค่าไม่รู้ว่า ตั้งค่าอะไร ผิดพลาดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ครับ ดูที่การ setting นะครับ setting มีอะไรบ้างครับ Device Switch Device Microphone นะครับ Alarm Tone เป็นตัวนี้หรือเปล่าครับ ตอนนี้ผมปิดแล้วครับ Alarm Tone นะครับ ปิดแล้ว Motion Detection นะครับ Sound Detection ก็ไม่น่าใช่นะครับตัวนี้ครับโอเคนะครับ อ่า แสดงว่าผมปิดแล้วนะครับปิดเสียงเตือนนะครับ เขาจะอยู่ตรงที่ Alarm Tone นะครับ นะครับ บางที เราไม่เข้าใจนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ Alarm Tone นะครับตัวนี้นะครับ ผมในการทำการปิดนะครับ ปิดแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ตอนต่อไปก็ผมจะเป็น อ่า นำเสนอวิธีการประกอบนะครับ ประกอบ อ่ากล้องนะครับ นะครับ ต่อไปเราก็ไปดูรูปนะครับรูปของกล้องนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับต้องไปหากล้องแป๊บนึงนะครับโอเคนะครับ เข้ามาแล้วนะครับตรงนี้นะครับ โอเคครับนี่คือกล้องนะครับ ต้องรอสักแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ปรากฏว่าโอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม นะครับ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการประกอบแล้วนะครับท่านผู้ชม ก่อนประกอบผมต้องถอด แจ็คไฟออกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาด จากการลัดวงจรนะครับท่านผู้ชม เราต้องจำได้นะครับว่าเราถอดตรงไหนบ้างนะครับท่านผู้ชม นะครับ ต้องละเอียดนิดนึงนะครับต้องละเอียดนะครับ ถ้าเป็นช่างแบบลวกๆไม่ได้นะครับต้องฝีมือละเอียดนะครับช่างเกี่ยวกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทุกวันนี้เป็นระบบ ไม่ใช่มามาโครนะครับเป็นนาโนครับเล็กยิ่งกว่ามาโครอีกนะครับ คือละเอียดย่อยลงไปอีกนะครับท่านผู้ชม ครับ ละเอียดย่อยลงไปอีกนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ประกอบนะครับทำการประกอบนะครับใส่นะครับ ก็ต้อง ดูให้ดีกันแล้วครับท่านผู้ชม มันมีล็อกมีตำหนิมีมากตรงไหนนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคครับ ใส่เป็นแล้วนะครับ นี่ก็คือน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชม นะครับ ครับโอเคครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับลองเทสดูนะครับ โอเคนะครับหมุนได้นะครับซ้ายขวานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปรับมุมกล้อง มุมเงยนะครับ โอเคนะครับเราต้องรู้นะครับรู้วิธีรู้เทคนิคในการถอดในการประกอบนะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าเรารู้ ก็ เรียกว่าสบายไปแปดอย่างนะครับท่านผู้ชม นะครับ เรียกว่าต้องใจเย็นๆใจแอร์กันนะครับ การทำงานแบบนี้นะครับ ถ้าใจร้อนนะครับมีหวังพังนะครับท่านผู้ชม นะครับต้อง ต้องดูให้ดีครับ ครับว่าเขาประกอบอย่างไรประกอบแบบไหนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็หวังหวังหวังว่าคลิปนี้ เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์กับ ช่างนะครับช่างทุกท่านหรือ ผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะ ซ่อมเครื่องไม้เครื่องมือ อของตัวเองนะครับ นะครับ ถ้าดูคลิปของผมแล้วรับรองท่านซ่อมได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านมีความอดทนนะครับ ขอให้ท่านมีความอดทนนะครับ ท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับ ในการทำงานต่างๆนะครับ รับรองครับท่านเข้ามาใน ช่อง YouTube ช่างมิตร STUDIO นะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ท่านจะมีความรู้ เยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชม นี่ผมประกอบครับ ประกอบเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชม น่าจะผิดด้านครับท่านผู้ชม ปรากฏว่าผมใส่น็อตใส่น็อตตรงนี้ผิดนะครับ ต้องย้ายมาด้านนี้นะครับ นะครับย้ายมาด้านนี้นะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นน็อตสั้นนะครับ ส่วนอันนี้น็อตอันสุดท้ายนะครับ ที่จะใส่นะครับ เป็นน็อตยาวนะครับ ต้องดูดีนะครับ ครับถ้าเสียงบางดังเบาต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชม ไปพูดดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวหาว่าเราบ้านะครับคุยคนเดียวเนาะ ช่างก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ท่านเข้ามา ชมช่องของผมแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะครับผมจะมี สิ่งดีๆมีประโยชน์ให้กับนำเสนอกับท่านผู้ชม ต่อไปนะครับ ครับตัวนี้ก็ โอเคนะครับ ประกอบนะครับ เข้าที่นะครับ ประกอบเข้าที่นะครับท่านผู้ชม นี่ไขควงสั้นนะครับผมใช้ไขควงอันนี้ยาวกว่านะครับ นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะลองจ่ายไฟนะครับ เข้ากับ อ่า ให้กับตัวกล้องนะครับ โอเคครับ ผมนี้ผมจ่ายไฟแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้กล้องยังนิ่งอยู่นะครับ ต่อไปผมก็จะทำการ อ่า ไปเปิดที่แอปกล้องนะครับ ไปดูที่ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ แอปกล้อง Y C ไว้ครับ ตัวนี้เขาบอกว่า กล้องยังไม่ออนไลน์นะครับ ครับ ตัวนี้กำลังเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม
ครับโอเคครับท่านผู้ชม
โอเคครับใช้ได้ครับท่านผู้ชม
โอเคครับใช้ได้ครับท่านผู้ชม
ใช้ได้ครับ โอเค
ใช้ได้ครับโอเค
อย่างไร
อย่างไร
ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม
ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม
ให้กับช่อง
ให้กับช่อง
ช่างมิตรสตูดิโอสตูดิโอด้วยนะครับ
ช่างสตูดิโอสตูดิโอด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก